สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับก็มาพบกับแอดลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นเลขเด่นตารางนะครับผมงวดประจำวันที่13นะครับเดือน5 2565นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมก็ มีเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับผมก็คือผมจะไม่จับเลข3ตัวให้นะครับก็คือจะจับชุดวินให้2ชุดนะครับแล้วก็เลขเด่น2ตัว8คู่นะครับแล้วก็ฟันตัววิ่งรูดให้นะครับผมก็ ผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับก็หลุดนะครับพี่ๆงวดที่แล้วหลุดนะครับมาในตารางนี้น่าจะมาแค่เด่นน่าจะมาแค่5กับ3นะครับหลุด4ตัวเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆ ก็ลงไป3คลิปเข้าแค่สูตรคัด2ตัวเด่นนะครับก็คือเลขล่างชุด6ตัวเนาะ0330นะครับสำหรับในสูตรคัด2ตัวเด่นนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับตัวเลขไม่ถูกใจนะครับไม่ต้องตามนะครับพี่ๆ ก็ใครไม่ชอบนะครับก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแอดก็ดีใจแล้วนะครับพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้เนาะ ในงวดนี้นะครับเราต้อง มาตัวเน้นๆให้ได้นะครับสำหรับในงวดนี้ผมก็ถามว่างวดนี้ผมมั่นใจไหม ในส่วนตัวผมถือว่าผมชอบนะครับพี่ๆเนาะก็รอลุ้นดูนะครับผม นะครับรอลุ้นดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่าตัวที่เราชอบนะครับ สำหรับเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่0นะครับ9นะครับผม3 6 7แล้วก็2นะครับพี่ๆมี9มี7มี0มี2มี3มี6นะครับผม ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับพี่ๆสำหรับนะครับ ชุด จับวินวันนี้นะครับพี่ๆชุดจับวินก็จะมี2ชุดนะครับผม ชุดแรกนะครับก็จะเป็น 36 90 นะครับ ชุดที่2นะครับก็จะเป็น 2 3 6 7 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่ชอบชุดวิน4ตัวนะครับ เนาะก็แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆบางท่านก็อาจจะชอบ4ตัวแล้วก็ จับเอาใน4ตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็น36 39 30อะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับ สำหรับเลขชุด2ตัวนะครับพี่ๆในงวดนี้ ก็ปกติผมจะจับ สลับกันใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมคือ ชอบตัวเด่น ผมก็จะจับแบบ สายรูดเลยนะครับ สมมติว่าชอบ0ก็จะใส่0นะครับชอบ9ก็จะใส่9นะครับพี่ๆก็ลองดูนะครับเนาะก็ลองปรับเปลี่ยนสูตรดูนะครับเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับชุดเด่น2ตัวนะครับพี่ๆชุดเด่น2ตัว อันแรกผมให้ไปที่36นะครับก็คือเด่นที่3นะครับ32 93 03 60 26 67แล้วก็96นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสลับในโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับนะครับสำหรับ ที่จะเน้นให้นะครับผม สำหรับเลขชุด2ตัวนะครับ ก็จะเป็นที่36 60 32แล้วก็นะครับ แล้วก็67นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับผมสลับเลขเด่นตารางนะครับก็อย่างที่บอกเนาะ ก็ผมจะ ชอบนะครับใน2ตัวนี้นะครับ6กับ3นะครับในงวดนี้6กับ3นะครับที่ผมชอบนะครับ 6 กับ 3 นะครับ ชอบพอๆกันนะครับพี่ๆชอบพอๆกัน แต่ว่าเราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะ นะครับ ผมให้ไปที่เลข 3 นะครับพี่ๆผมฟันไปที่ 3 นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับสลับตัววิ่งลูดนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆนะครับผมงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเนาะขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ